สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม pnd TV ครับ ผมจะมาสอนโปรวิ่งกับโปรอมตะนะครับตอนแรกต้องมี FGG ก่อนเลยครับ ไปดูกันเลย รอครับ มาครับ ตอนแรกผมจะมาสอนโปรอมตะก่อนเลยนะครับ โปรวิ่งผมจำไอดีไม่ได้ เอาไว้คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมสอนให้ครับ พรุ่งนี้ครับ โปรอมตะนะกดเข้าไป รอ หรือว่าเราจะกดนี้ก็ได้ครับ ต้องรูทนะครับ บอกนะต้องรูทครับ ให้เราใส่กดเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้เป็นขยายนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า 100
ถ้ามันเลอะน้ำมันไง
ประเภท
ไปส่งเหล่ากี้ไม่ใช่
FIOAT ครับ แล้วก็การค้นหาใหม่ รอแป๊บครับ
ผมจะตาย
ผมได้ยินเสียงคนเดิน
ไม่ไหวเป็นลมแล้ว ยังไม่ได้ข้าวเนี่ย เอาแก๊สกลับมาแล้วก็ไปส่งแก๊สก่อนไหม
ผมแนะนำให้คุณถอดเสื้อผ้าออกให้หมดเลยครับ ต้องให้เพื่อนต่อยทีนึงครับ หาคน สวัสดีครับ คนไทยครับ
เฮ้
ผมถ่ายคลิปอยู่ครับ ต่อยผมหน่อยทีหนึ่งครับ ทีหนึ่งครับ ต่อยหน่อย
ไปตัดไม้กันไหม
ต่อยผมก่อนครับ ทีหนึ่ง ต่อยผมหน่อย เงียบ ไม่ตีครับ ให้ต่อยครับ
อยู่ในกระเป๋าถือออกมา
ต่อยผมก่อน ผมรู้ว่าอยู่ในกระเป๋า ต่อยนะ ไม่ให้ตี ต่อยผมก่อน ผมจะทำโปรอมตะ
ถือขวานออกมามันอยู่ในกระเป๋า
เขาบ้าครับ
กด
ต่อยผมก่อน ต่อยผมหน่อยต่อยอะ
ตามมาไป
ต่อยตัวผมหน่อย อ้าว ไม่ต่อยอีก ปล่อยเขาไป เขาไปครับ หาคนใหม่ก็ได้ ถามอีกเรื่อง ตอบเรื่อง ต้องไปหาคน ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนไปดูตอนที่ผมโดนต่อย ต่อยผมหน่อยครับ ต่อยผมหน่อย
คุณครับตามผมตามผมมา
ผมเห็นคนละ ไปเขาช่วยดีกว่า
เดี๋ยวจะพาตัดไม้จะ
อย่ายิงนะ สวัสดีครับ คนไทยครับ ขอโทษสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนไทย คนไทยปะครับ ไม่ตอบ น่าจะไม่ใช่คนไทย โอ้ยแหลก นายคนนี้ต่อยผมก่อนดี ต่อยผมทีนึง ไม่ต่อยผมยิงนะ ไม่ฟัน ต้องต่อย จะต่อยไหม ต่อยผมหน่อย ต่อยผมหน่อย ต่อยทีนึง ไม่ฟันต้องต่อย หน่อย ไอ้นี่ โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิง สวัสดีครับ คนไทยครับ คนไทย ให้ปืนครับ ไม่เอา อย่ายิงครับ ยิงผมไม่ตายหรอก ผมอมตะ อย่ายิงครับ นี่ครับ พอคนต่อยเราใช่ไหมครับ เลือดเราก็จะลด ให้ต่อยทีเดียวพอนะครับ แล้วก็เขาค้นหา แล้วก็ลบใส่75แต่ผมไม่เอานะครับ เพราะผมยังไม่ได้ ให้ใส่75พอใส่75ปุ๊บ ให้เรากดตรงนี้ แล้วก็ ต้องใส่75แล้วก็กดตรงปรับแต่งนะครับ แล้วก็ กด แก้ไขเลือก แล้วเราก็ลบใส่9999ใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยครับ แล้วก็กดคำว่าใช้ แล้วก็ แค่นี้ครับ แล้วคุณก็จะเป็นอมตะ ดูครับดู เมื่อกี้ฟันใครเล่า น้องฮะ ยังไง ยังไง ที่รู้หมด เดทไปดี ขอเสื้อใส่ สวมเกราะได้ แค่นี้ครับ คุณจะเป็นอมตะแล้ว แต่ FGG ต้องรูทนะครับ แล้วผมจะทิ้งไว้ ใต้ลิงก์นะ ใต้คลิป <laughs> พูดผิดครับ ขอโทษทีครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ครับคลิปนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ